มากที่ได้มาเจอทุกท่านวันนี้นะคะ แต่ว่า ร้องเพลงเดียวค่ะ อ้าวแล้วไง มันไม่ใช่ลอยดวงเดือนด้วยนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมาเพลงที่พี่ตั้งใจเลือกเป็นอย่างดี คือเพลงทรายกับทะเล เพลงนี้น่าจะมีหลายคนใช่ไหมคะ หลายหลายคนได้ไปร้องเพลงแน่นอนใครร้องเป็นช่วยพี่ร้องด้วยค่ะเพลงนี้ค่ะ เมื่อกี้พี่เห็นมี จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะ ก็ใจมันรู้ คลื่นลมจะคอยพัดมา คอยซัดทะเลเข้าหา อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเองพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านานมี ต่อไปเรามาเปิดทะเลเพลิงด้วยกัน ทะเลไฟ ทะเลดาว และก็จะมีภาพสวยๆยกไปด้วยกันแบบนี้นะคะ หลายๆคนคงจะได้ผ่านหูผ่านตาแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องพลอยซีซั่นสี่ค่ะ
มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจง เธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม เคยเจ็บสักครั้งและรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อเธอเธอไม่มีวันอยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบกันและลืมทุกๆอย่างวันทำเธอเสียใจ ไม่ได้เตรียมเพลง อมตะมาให้พี่ๆฟังเลยค่ะวันนี้ อยากจะร้อง ปีศาจวสันต์ให้ฟัง อยาก ร้องสดดีไหม
อ่ะ ขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
เรา จากกันวันนั้นยังจำจากกันวันฝนพรมพรำพรางมันกำคล้ำครึมคลุมเว ลมครางมันครวนไพรสั่นสวนรวนระเน ความกดดัน ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ เราจากกันวันนั้น หรือสักสามนฟ้า มา ฤดูฤดีมันไม่มีวันคืนวายมันสาบใจ สาบกาย เหมือนมนต์ร้าย พรายผี ผี ว่าสันมันหลอกมันหลอน ปีศาจว่าสันมันก่อนยังสังวรเนนี้ โทฟังฟังฝนตกสิ เหมือนนรก ตก สี่นะคะผู้เข้าประกวดรายการ The Golden Song ซีซั่นหกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย กันวันนั้น โอ้โอ้ ใจก็รู้เราจะมีกันวันนี้ จะมีเธอและมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักกลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ โอ้โอ้ต่อจากนี้ไป ให้รักเธอหมดหัวใจ ทรายพิสาสนศรีนะคะก็เป็นผู้เข้าประกวดนะคะรายการ The Golden รายการ The Golden Song ซีซั่นหกซีซั่นล่าสุดเลยนะคะหนูก็เป็นลูกสาวของคุณพ่อพงศักดิ์สนศรี นะคะเทปแรก on air ไปแล้วจำหนูได้ไหมที่แต่งชุดลิเกสีขาว จำได้ไหมคะไหนใครจำได้ยกมือหน่อยได้ไหมคะ อ่าที่ใส่กระโปรงบานๆใช่ไหมคะวันนี้ดีใจมากๆจริงๆนะคะหนูก็เรียนอยู่ข้างๆนี้นะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาร้องเพลงที่นี่นะคะเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมคะ จริงๆเขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ได้พบกันโดยบังเอิญเนอะทุกอย่างเป็นเรื่องที่มันเป็น destiny นะคะ เป็นโชคชะตาที่ทำให้เราได้มาเจอกัน เมื่อสักครู่นะคะเราพบกับ พระเอกลิเกคุณโตโต้ไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่กับนางเอกลิเก ไหนใครอยากฟังเซร้องลิเกสักหนึ่งท่อนขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ฝากอรรถรสบทคำร้อง ด้วยทำนองสนอ ฝากสำเนียงเสียงเพราะเพราะ รวมสมัยไทยโบราณ นางเอกลิเก โกลเด้นซอง มารำมาร้องรวมสมัย ฝากแฟนๆโปรดสงสารใจ ได้โปรดรับไว้ พิจารณา ฝากเชียร์ทรายใน Golden Song Season หก ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นนะคะ ที่ช่องวันนะคะ วันนี้นะคะยังมากับน้องสาวที่น่ารักอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นแชมป์นะคะ The Golden Song Season สอง ไหนใครอยากเจอน้องพิงพิงขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ พบกับน้องพิงพิงได้เลยค่ะ